วะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
จังหวัดร้อยเอ็ด สักการะเจ้าพ่อมเหศักดานุภาพ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อความเป็นสิริมงคลของชาวร้อยเอ็ด เย็นวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายชัชวาล เบญจสิริวงศ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด เป็นประธานในพิธีสักการะและบวงสรวงเจ้าพ่อมเหศักดานุภาพ สิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่เมืองร้อยเอ็ด ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อความเป็นสิริมงคลของชาวร้อยเอ็ดทุกคน โดยมีนายพิชยาตุรซอง รองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการและพุทธศาสนิกชนเข้าร่วม ที่ศาลเจ้าพ่อมเหศักดานุภาพ วัดบูรพาภิราม อำเภอเมืองร้อยเอ็ด โดยเจ้าพ่อมเหศักดิ์เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวร้อยเอ็ดเคารพนับถือ สืบทอดมาแต่ครั้งโบราณ เป็นศาลเป็นหอไม้สามหลัง ต่อมาศาลเจ้าพ่อที่สร้างเป็นร้อยปีแล้วนั้นชำรุดทรุดโทรม ซึ่งในปี สองพันห้าร้อยเก้า ทางจังหวัดได้จัดตั้งกรรมการหาทุนสร้าง จึงได้ทำพิธีวางศิลาฤกษ์ศาลเจ้าพ่อมเหศักดิ์ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยสิบ โดยได้สร้างบริเวณที่ตั้งศาลเป็นอาคารเสริมคอนกรีตทรงไทย ทำให้ชาวร้อยเอ็ดได้เรียกขานว่า มเหศักดิ์หลักเมือง เพื่อเป็นการระลึกถึงและอธิษฐานขอพร และในวันที่ เจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด ได้จารึกไว้ว่า อักขระนี้อ่านว่า พระมเหศักดานุภาพ โดยเขียนคำอ่านพร้อมกับลงชื่อวันเดือนปีกำกับไว้ ชาวร้อยเอ็ดจึงเรียกว่า เจ้าพ่อมเหศักดานุภาพมาแต่บัดนั้น ทั้งนี้ในเช้าวันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะมีพิธีเจริญพระพุทธมนต์ ทำบุญตักบาตรพระสงฆ์ พิธีจุดเทียนสักการะ และรำถวาย ซึ่งจังหวัดร้อยเอ็ดจะทำพิธีเช่นนี้ทุกปี เพื่อความเป็นสิริมงคลของชาวร้อยเอ็ดต่อไป